สวัสดีครับ พบกับช่อง Bandit_DID อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะฮะสำหรับระบบกรอง moving bed ห้า ขั้นตอนที่ผมใช้ ครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของ ถังกรองละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้างและทำงานยังไง ครับมาชมกันเลยนะครับนี่คือด้านในของถังกรองละเอียดนะครับด้านล่างก็จะมีท่อนำทิ้ง นะครับ แล้วก็ต่อวาล์วออกด้านนอกแบบนี้นะฮะ มีฝาปิดกันเวลาแบบ คนมาเปิดเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ เวลาเราจะระบายน้ำทิ้งเราก็เปิดแบบนี้ นะฮะแล้วก็ปิดไว้ นะฮะ อันนี้ท่อด้านบนนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วย ท่อสำหรับปั๊มนะส่งน้ำไปถังที่หนึ่ง ครับ แล้วก็ จะมีอีกสองท่อนะครับทางด้านซ้ายมือและขวามืออันนี้จะดึงน้ำจากถังที่หนึ่งและถังที่สองนะครับเข้าถังกรองละเอียด แต่ปัจจุบันใช้ทางด้านขวามือท่อเดียวนะครับ ส่วนตรงกลางนี้เป็น สปริงเกอร์ไล่แมลงนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนื่องจากแมลงไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบอื่นๆนะครับ นี่ครับก็จะมีถังกรอง นะครับก็คือจะใช้ตะแกรงเนี่ยวางด้านบนนะครับส่วนที่ก้นถังก็มีรูระบายน้ำนะครับไปต่อกับท่อน้ำทิ้งเมื่อกี้นี้นะครับ ด้านข้างก็ต่อออกถุงกรอง นะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงขนาดห้าร้อยไมครอนนะครับ ก็เลือกที่ขนาดพอดีกับปากถังเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นถุงกรองนะครับซื้อจาก Lazada นะครับขนาดหนึ่งร้อยไมครอนนะครับ นะครับต่อเข้ากับท่อตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดปั๊มขนาด สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับพร้อมวาล์วแบบลูกลอยนะสีส้มๆที่เห็นเนี่ยนะ นะครับตัวนี้ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำในถังนะครับไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป ตอนนี้ผมก็ประกอบอุปกรณ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเปิดน้ำจากก้นถังที่สองซึ่งเป็นถังฟิกเบด เพื่อนำมากรองอีกครั้งหนึ่ง นะครับน้ำมาแล้ว จากนั้นเราก็จะเปิดปั๊มนะครับ เพื่อส่งน้ำที่กรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยขึ้นไปยังถังที่หนึ่ง เพื่อเป็นการหมุนเวียนน้ำในระบบนะครับ แล้วก็ช่วยในการหมุนตัวไบโอบอลนะครับให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น นะครับ เพื่อ ตกตะกอนได้ดีขึ้น ต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง ปิดปั๊มน้ำนะครับกรณีที่ไฟดับ ตอนนี้ปั๊มน้ำไม่ทำงานแล้ว นะครับแต่วาล์วน้ำเข้าถังเนี่ยยังยังปล่อยน้ำเข้าถังอยู่ถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ย น้ำก็จะล้นคราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของลูกลอยแล้วครับ ที่จะช่วยในการตัดน้ำ อันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับว่า มันทำงานยังไง ที่ต่อก้านอลูมิเนียมสีทองนะครับก็เพื่อให้ระดับน้ำเนี่ยมันไม่สูงมาก ครับพอระดับน้ำได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับลูกลอยก็จะทำงาน โดยการตัดวาล์วน้ำ ครับ ประมาณนี้ แต่ก็ยังมีน้ำหยดอยู่บ้างนะครับ ถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับวาล์วก็จะปิดได้สนิทมากขึ้นนะครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิด เปิดปั๊มแล้วนะครับ เมื่อระดับน้ำนะครับค่อยๆลดลงนะครับ ลูกลอยก็จะ ดึงวาล์วให้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำในถังที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันหมุนเร็วมาก นะครับเนื่องจาก ปั๊ม สองพันห้าร้อย ลิตรเนี่ยจ่ายน้ำมาเต็มที่เลย ถ้าเปรียบเทียบกับความเร็วในช่วงปกติ นะครับ นี่อันนี้ความเร็วในช่วงปกติก็จะเห็นว่าแตกต่างกัน นะครับอันนี้เนื่องจากการทำงานของ วาล์วตัวนี้นะครับที่ที่ช่วยในการปรับระดับน้ำ นะครับถ้าเกิดว่าระดับน้ำสูงเนี่ยก็จะเห็นว่า วาล์วก็จะปิดนะครับแล้วปั๊มก็จะส่งน้ำขึ้นไปถังที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเต็มกำลังปั๊ม ครับและเมื่อระดับน้ำลดลงนะครับ ลูกลอยก็จะค่อยๆเปิดวาล์วครับ นะครับก็จะมีน้ำบางส่วนเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในถัง นะครับเพื่อรักษาระดับน้ำให้คงที่ เดี๋ยวผมจะปิดน้ำเข้าถังนะครับเพื่อให้ระดับน้ำลดลง นะจะเห็นว่าวาล์วก็จะค่อยๆเปิดมากขึ้นนะฮะ นะครับน้ำก็จะแรงขึ้นนะฮะ และเมื่อเปิดสุดเนี่ยอันนี้เปิดสุดแล้วนะฮะ น้ำก็จะไม่ส่งไปที่ถังที่หนึ่งแล้วนะครับจะหมุนเวียนอยู่ในถังนี้ทั้งหมดเลย นะครับเพื่อป้องกันน้ำแห้งนะครับเพราะว่าถ้าน้ำแห้งนี่ปั๊มอาจจะเสียหายได้ นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำเข้าถังปกตินะครับเพื่อให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น นะ เดี๋ยวจะเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ วาล์วก็จะปรับสมดุลน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือหลักการทำงานของเจ้าวาล์วตัวนี้นะฮะ เพื่อรักษาระดับน้ำเดี๋ยวเราไปดูการทำความสะอาดกันบ้างนะครับ ในการทำความสะอาดนะครับ ก็ทำได้สองวิธีก็คือถอดออกไปล้างนะครับ ทุกชิ้นส่วนเลย กับอันที่สองคือต่อสายยางเข้าวาล์วสีดำเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำให้มันกรองในระบบนี่แหละครับ น้ำก็จะเข้าถังกรองแล้วก็ผ่านถุงกรองร้อยไมครอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องปิดปั๊มบ่อนะครับ แต่เราต้องปิดวาล์วถังที่สองที่เป็นถัง fixed bed ที่ส่งน้ำมานะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ วาล์วลูกลอยที่เห็นเนี่ยซื้อมาไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับ เราต้องเอามาดัดแปลงครับ ก็จะมีสองส่วนนะฮะก็ในส่วนของขา ขาเปิดวาล์วนะฮะส่วนนี้นะฮะ นะฮะ กับตัวก้านปิดเปิดวาล์วนะครับ ต้องทำสองส่วนนี้ เพื่อให้น้ำมันแรงกว่าปกติ นะครับ เนี่ยการทำงานก็ อันนี้เปิดนะฮะอันนี้ปิด นี่เปิดจะเห็นว่าช่องจะใหญ่กว่าปกตินะ จะประกอบให้ดูนะครับ เนี่ยประกอบแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในนะครับ ทีนี้เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ปิด ครับผมประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ